ตอบดีสุดคือผู้หมวดเพื่อเพื่อที่ไม่
อ่าครับพี่อ่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเดินมา เดินมา
พี่จะจับผมผมให้จับโอเคอ่ะพี่ผมไม่ถ่ายหน้าพี่อ่ะผมขอทราบผมขอทราบชื่อพี่ก่อน คือพี่ไม่มีด่านนะแต่พี่เรียกผมจับนี่สภ.สกลนะ อ่ะทีนี้ผมถามตรงๆว่าใครเป็นผบตรตอนนี้อ่ะผมบอกพี่ก่อน
เดินเดินไปที่ตู้กัน
อ่ะผมไม่คุยที่ตู้ผมคุยตรงนี้พี่จับผมตรงนี้ถ้าพี่จะพาผมไปที่ตู้ผมไม่ไป
หกหก หกสี่เจ็ดร้อยสิบห้าหน่อย
อ่ะถ้าจะไปทำงานเดี๋ยวพาไปไปทำงานเดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกแก๊ปให้ไปเลย
มาให้คำตอบน้องเขาหน่อยน้องคำตอบ ให้คำตอบน้องเขาหน่อย
นะ ไม่มีด่านตรวจนะแต่ยืนอยู่คนเดียวนะครับ เนี่ยยืนอยู่คนเดียวสภ.สกล หมายเลขหมวกพี่หกสี่สี่
มามาแป๊บนึง อธิบายให้น้องเขาฟังหน่อย
นะฮะ ผมไม่มีปัญหาเรื่องค่าปรับนะฮะแต่ว่าถ้าพี่ทำถูกต้องผมยอมจ่ายแบบถูกต้อง เอาง่ายๆอ่ะผมไม่แจ้งความที่โรงพักหรอกแต่ผมจะส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาผมพูดตรงๆเลยถ้าพี่ทำถูกต้องผมมั่นใจพี่มั่นใจต่างคนต่างทำให้มันถูกต้องผมผิดยอมรับผิด ผมกล้าพูดแบบลูกผู้ชายเงินค่าปรับไม่กี่ตังค์ผมเสียได้ ผมพูดตรงๆฮะ อ่ะใครจะมาอธิบาย ถ้าจะเสียค่าปรับเอาพนักงานสอบสวนมาเลยพี่ถ้าพี่จะมั่นใจว่าพี่จะจะปรับผมตรงนี้ได้
รอแป๊บนึง
ทางนู้นเป็นป้อมตำรวจนะฮะ จะมีการปรับ
น้อง
ตรงทางเนี้ย
ทำให้เข้าใจว่าความผิดซึ่งหน้าเป็นยังไง อธิบายหน่อยด้วย น้องเขาขอถ่ายเรื่อง ความผิดซึ่งหน้าน้องเขาไม่เข้าใจ
ครับ
ครับผิดซึ่งหน้าคือไม่ใส่หมวกนี่เห็นชัดเจนจับเลย
เนี่ย
อ่าจับได้เลยใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับ
อ่าไม่ต้องตั้งด่านอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตั้งด่านเราไม่ได้ตั้งด่านเราจับคนไม่ใส่หมวกเนี่ยคนใส่หมวกอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องจับเห็นไหม
อ่า อ่าอ่า
พาพาพา
อ่าทีนี้พี่บอกว่าความผิดซึ่งหน้า
ใช่
อ่าที่จับได้เลยแต่หน้าแฟลตตำรวจนี่พี่เคยดูบ้างไหม
ใช่ มาแปดตำรวจ
หน้าแฟลตตำรวจพี่ที่พี่อยู่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหพี่เอาเอาพูดพูดกันตรงๆเลย
เห็นตรงไหน เอาตอนนี้เราผิดไหมเราผิดเออผิดนะ
เอาผมผิดผมผมถ้าพี่มั่นใจว่าผมทำผิด
อ่าถ้าเรามีใบขี่เราไปสั่งไปถ้าไม่พร้อมปรับนะ
อ่ะผมพร้อมปรับผมพร้อมปรับตอนนี้ก็ได้อ่ะแต่ว่า
เออพร้อมปรับก็ไปปรับเออเขา ร้อยเวร
อ่ะ
เอาไปสั่ง
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหน
เอาไปสั่งไป
ไม่ขี่ไปขี่
เอาไปขี่มาเอาไปสั่งให้
เอาก็ผมไม่ได้เอาอะไรมาผมไปกินข้าว
ไปมาเราต้องตรวจยึดรถไว้นะ
ยึดรถเลยเหรอฮะ
ไปสั่งมา คุณไม่สามารถที่จะขับรถต่อไปได้เพราะไม่มีอนุญาตขับรถนะ
อ่ะโอเคทีนี้ทีนี้จะยึดรถผม
โอเคไหม ครับยึดไว้เพื่อให้คนที่มีใบขับขี่มารับรถไปนะ
อ๋อให้มีพลไปขับขี่มายัดรถไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเอาอย่างนี้
คุณเข้าใจไหม
เข้าใจฮะแต่
มีใบขับขี่ทำไมไม่รู้กฎหมายอ่ะฮะ นี่
อ่ะพี่จะยึดรถผม
อ่าตรวจยึดไว้
ผมไม่อนุญาตให้ตรวจยึดนะ
ครับผม
อ่ะผมไม่อนุญาตให้ตรวจยึดถ้าพี่มั่นใจว่าพี่จะยึด
ผมจะตรวจยึดไว้มีมีสำเนาคู่มือรถไหม
อ่า ผมมีสำเนาคู่มือรถแต่อยู่บ้าน
อ่าเอออยู่บ้านเนี่ยตรวจคุณไปเอาสำเนาคู่มือรถมาแล้วผมจะปล่อยรถคุณไปนะ
อืม อ่าแต่ผมไม่อนุญาตให้ตรวจยึดนะ
ผมยึดผมยึดผมมีอำนาจตรวจยึด
อ่าโอเคถ้าพี่จะมั่นใจว่าพี่จะยึดพี่ยึดแต่ผมจะกลับยังไงทีนี้อ่ะ
ใช่ใช่ ก็เรื่องคุณนะครับเพราะว่า
อ่าอันนี้คือเรื่องของผม
คุณไม่มีใบขับขี่ไม่สามารถที่จะใช้รถเดินทางต่อไปได้
อ่า อ่า
หนูมีใบขับขี่ไหม ถ้าหนูมีใบขับขี่หนูขับไปได้
มีไหม มีใบขับขี่ไหมได้เอาใบขับขี่มาไหมเอามาอ่า
เออ มามา อันนี้รถอันนี้รถใคร
รถผมนี่แหละครับ
เออรถเรานะที่เอาไว้สั่งให้นะ แต่เราต้องหาคนที่มีใบขับขี่มารับรถไปนะ
ได้ใบขับขี่มาไหม ไม่ได้เอามา
ก็เราไม่สามารถที่จะขับไปได้
แต่นี้พี่คือจะตรวจยึดรถผมไว้
ใช่เพราะเราไม่มีสำเนาคู่มือรถอาจจะเป็นรถที่ลักมาหรือว่า
อ่าพี่มันพี่ดูยังไงว่าเป็นรถที่ลักมาผมถามพี่หน่อย
ใช้ในการก่อเหตุก็ได้ ก็เราไม่มีสำเนาคู่มือรถไง
อ่าที่ถ้าผมมีคือผมไปเอาออกมาได้
นะ เออถ้ามีก็ไปเอารถรับมาได้
อ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
ครับครับ
แต่พี่ไม่ได้ตั้งด่านพี่จับผมได้เลยใช่ไหม
ความผิดซึ่งหน้าเราไม่ใส่หมวกทั้งสองคนน่ะ
อ๋อแล้วถ้าผมไปถ่ายที่หน้าแฟลตตำรวจแล้วมีตำรวจมางี้
ก็ไปถ่ายเลยเออครับตำรวจเลยจับเลยครับ
ได้ถือว่าจับได้
จับเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับอ่า นะ
ไอ้ถ้าผมเสียค่าปรับนี่มีพนักงานสอบสวนอยู่ในป้อมเลยไหม
มีครับมี
แน่ใจนะครับว่ามี
ครับผมครับ
อันนี้คือจะยึดรถผมไว้อ่ะแล้วที่ผมถามหน่อยผมกลับยังไงผมถามก่อน
ก็หาคนที่มีใบขับขี่มารับขับรถ
ไม่ไม่
ก็คุณมาหาเรื่องทำไมฮะผมทำไมคุณทำผิดทำไมไม่พี่ขอขอไปสั่งให้ผมผมไปปรับทีหลัง
เอาผมไม่ได้หาเรื่องแต่ผมถาม ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เอาเอกสารมาด้วยพี่จะปรับกรณีไม่พกบัตรประชาชนมันง่าย
ก็คุณมาหาเรื่องอะไร
ไม่คือเขาไม่ได้หาเรื่องเขาแค่ถาม
กว่าไหม
ก็มาว่าอะไรตำรวจไม่มีสิทธิ์จับทำไมยังไม่จับก็เราไม่ใส่หมวกคนไม่ใส่หมวกกันเต็มอ่ะ
อ่ะพี่มั่นใจ
ถ้าคนใส่หมวกผมก็ปล่อยไป
อ่าโอเคงั้นผมผมบอกว่าผิดผมผิดไหมผมผิด
ความผิดซึ่งหน้า เออผิด
อ่าแต่ทีนี้พี่จะมั่นใจว่าพี่จะยึด
ผิดก็รับ เออ
อ่าทีนี้ผมบอกว่าพี่มีด่านไม่มีด่านใช่ไหม
ก็มีเวลาก็ตรวจจับความผิดซึ่งหน้า
อ่าไม่มีด่านตรวจจับได้เลยใช่ไหมเอาอย่างนี้ได้ใช่ไหม
จับความผิดซึ่งหน้าว่าเราไม่ใส่หมวก
อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายว่าผมส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ครับส่งเลยครับ
พี่หมายเลขหมวกอะไรครับ
อ่าใช่ใช่หกสิบเจ็ดครับ
ผมขอทราบชื่อพี่ก่อนนะหมายเลขหมวกหกสี่เจ็ดชื่ออะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับบัตรประชาชนมาด้วยครับบัตรประชาชนมาดูที่
ผมธวัชโพเงินครับ ไม่ได้เอามาครับพี่
อ่า
ไม่มีสักอย่างนะครับ
คือผมมากินข้าวผมไม่ได้พกบัตรมาด้วยหรอก
เอองั้นก็รับไปสั่งไปแล้วก็ ไปชำระค่าปรับนะครับ
เราไปสั่งชำระค่าปรับ
ครับผม
อันนี้ผมขออนุญาตส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ครับส่งเลยครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ครับ
อ๋อ มั่นใจว่าพี่ไม่ผิด
ครับผม
ก็ให้ที่ปฏิบัติงานนะครับ
อ๋อปฏิบัติงานเหรอพี่
ความผิดซึ่งหน้าเขาอธิบายหลายรอบแล้วครับ
มากเลย พวกท่อดังจับได้เลยพวกรถท่อดัง
อ
ในสวมหมวกนิ
นะ
ืม
รภัยอย่างนี้
ไม่สวมหมวกชัดเจน
อ๋อเล่นแบบนี้ไม่จำเป็นทีหลังก็ไม่จำเป็นต้องตั้งด่านหรอกพี่เอาแบบนี้ง่ายกว่า เชื่อผม
ตั้งด่านมันสามารถเรียกตรวจได้นะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เรียกตรวจถ้าผมหนีออกไปอย่างนี้ทำไงเนี่ย
อันนี้คือความผิดซึ่งหน้า หนีก็ตามก็ได้ไม่ตามก็ได้แล้วแต่วิจารณญาณของตำรวจนะครับ
โอ้แล้วแต่พี่จารณญาณโอเคครับพี่อ่ะถ้าพี่มั่นใจผมก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
ตำรวจไม่ได้มีหน้าที่เดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าจับเราอยู่เอาทำไมคนนั้นไม่จับนั่นก็จะจับไม่ได้อย่างนั้น
<laughs>
ไม่ใช่มีอยู่สิบมือนะครับ
เอาเถอะพี่มันถ้าพี่มั่นใจว่าพี่ทำถูกพี่ก็ทำครับ
ครับครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปประจานตัวเองก็เชิญ
ครับแล้วแต่พี่ผมผมบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ผิดนี่ผมบอกว่าผมผิด
ครับ
ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกผมไม่มีผมไม่ได้พกใบอนุญาตขับขี่แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีหน้ามีดแต่ไม่ได้พก เท่านั้นเองครับจะจับผมผมไม่ได้ว่า
ก็หาคนที่
แต่ถ้าพี่ทำถูกต้องพี่โอเคผมก็ถ้าผมทำผิดผมก็ยอมรับ ผมพูดถูกไหม ชัดชานชัดเจนครับผมชัดเจน นะเสียค่าปรับผมไม่มีปัญหา ผมบอกเลยเสียค่าปรับเฉยๆผมไม่มีปัญหา ถ้าบอกว่า
เรามีใบอนุญาตขับรถไหมครับ
ผมมีครับแต่ผมไม่ได้เอามาผมบอกแล้ว ใบอนุญาตขับขี่ผมมีครับแต่ผมไม่ได้เอามา
เป็นรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายอะไร
รูปถ่ายไม่ได้
ก็ ก็อาจจะอนุโลมให้ถ้ามีนะ
ไม่ได้ แต่
อนุโลมให้เออถือว่ามันมีอยู่แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าคนไม่มีใบอนุญาตขับรถเลย
ขอดูก่อน ทำไมช่วยถ่าย
นะ ก็มี
ครับถ้า พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยศสุขเจ้าแจ้งแจ้งว่าถ้าจะมีการจับในพรบเนี่ยครับ ต้องตั้งด่านแต่ถ้าอย่างนั้นผมก็ว่าไอ้คำพูดของ
งั้นก็จับใครไม่ได้เลยจะตั้งด่านนะ
ผบตรก็ไม่มีความหมายหรอกครับผมพูดไปเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้โหมันไม่ใช่อย่างนั้น
เราไปตีความผิดแล้วตีความเข้าข้างตัวเองแล้ว
ปล่อยเขาพูดไปเถอะเขาเข้าข้างตัวเอง
มันไม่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 ได้ตีความเข้าข้างตัวเอง
โอเคเอาพูดไปพูดไป
ผมผิด
พี่ยังพูดแล้ว
ผมไม่ได้บอกผมไม่ผิด แต่ถ้าพี่ผิดพี่รับผิดชอบยังไงผมถามหน่อย
ครับครับผมรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
แน่ใจนะพี่รับผิดชอบ
ครับผมครับครับ
พี่ชื่ออะไรเอาผมถามพี่ผมถาม
ดูแล้วครับดูแล้วครับเนี่ย
ผมถามชื่อพี่ครับ
ดูแล้วครับดูดูนะ
เอาผมถามพี่ชื่ออะไรครับ
ดูเลยครับดูนี่ดู
อาจิรศักดิ์ผมถามชื่อพี่ผมอยากได้ยินจากปากพี่
เนี่ยนะดูเลยครับ
อย่า พูดไปเลยโก้พอแล้วผิดก็ผิดตามไปก็มีให้เห็นอยู่
อืม เนี่ย หาเรื่องทำไม
เขาเรียกว่าถามไปหาเรื่องไป
หาเรื่อง
โอ
ผิดก็จ้บไป ถ้าอยากนั่นเจ้าหน้าที่ก็ว่ามาเจ้าหน้าที่ผิดตรงไหนก็ว่ามา
อืม เออ
ไอ้นี่ลามไปทั่วไม่ถูกหรอก
อืม
อ๋อแต่ผมผิดพี่ก็จับผมตามนี้
อ่ะชื่ออะไรครับ
ใช่ก็ตามนี่ไงก็ตาม
ผม ผมทวัชโช
ชื่ออะไร
ความผิดตามที่เห็นซึ่งหน้านี่แหละ
เงินครับ
เราไม่เคยกลั่นแกล้งใครอยู่แล้วก็ตามสภาพ
เอาเถอะพี่ผมผิดผมยอมรับแต่ถ้าพี่ผิดแต่พี่ยอมรับไหมเท่านั้นน่ะ
เออ ครับครับ ยอมแล้วครับ
ยอมรับหมดแหละ
ไม่มีสมาคมเลย
ผมถามเรื่องตอนผมกลับนี่คือแฟนผมจะเข้าเวรตอนบ่ายเนี่ย
ก็คุณมาหาเรื่องทำไม
เอาผมไม่ได้
ฮะ
คนทำผิด
หาเรื่องแต่ผมถาม
ทำไมคุณทำผิดทำไมไม่พี่ขอเอาไปสั่งให้ผมผมไปปรับทีหลัง
กฎหมาย โอ้
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เอาเอกสารมาด้วยพี่จะปรับกรณีไม่พกบัตรประชาชนมันง่าย
ก็คุณมาหาเรื่องอะไร
ไม่คือเขาไม่ได้หาเรื่องเขาแค่ถาม
กว่าไหม
ก็มาว่าอะไรตำรวจไม่มีสิทธิ์จับทำไมยังไม่จับเพราะเราไม่ใส่หมวกคนไม่ใส่หมวกกันเต็มอ่ะ
อ่ะพี่มั่นใจ
ถ้าคนใส่หมวกผมก็ปล่อยไป
อ่าโอเคงั้นผมผมบอกว่าผิดผมผิดไหมผมผิด
เอาผิดซึ่งหน้า เออผิด
อ่าแต่ทีนี้พี่จะมั่นใจว่าพี่จะยึด
ผิดก็แล้ว เออ
อ่าทีนี้ผมบอกว่าพี่มีด่านไม่มีด่านใช่ไหม
ก็มีเวลาก็ตรวจจับความผิดซึ่งหน้า
อ่าไม่มีด่านตรวจจับได้เลยใช่ไหมเอาอย่างนี้ได้ใช่ไหม
จับความผิดซึ่งหน้าเพราะเราไม่ใส่หมวก
อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายว่าผมส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ครับส่งเลยครับ
พี่หมายเลขหมวกอะไรครับ
อ่าใช่ใช่หกสิบเจ็ดครับ
ผมขอทราบชื่อพี่ก่อนนะหมายเลขหมวกหกสี่เจ็ดชื่ออะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับ บัตรประชาชนมาดูสิ
ไม่ได้เอามาครับพี่
อ่า
ไม่มีสักอย่าง
คือผมมากินข้าวผมไม่ได้พกบัตรมาด้วยหรอก
เอองั้นก็รับใบสั่งไปแล้วก็ ไปชำระค่าปรับนะครับ
รับใบสั่งชำระค่าปรับ
ครับผม
อันนี้ผมขออนุญาตส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ครับส่งเลยครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ครับ
อ๋อ มั่นใจว่าพี่ไม่ผิด
ครับผม
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับ
อ๋อปฏิบัติงานเหรอพี่
ความผิดซึ่งหน้าเขาอธิบายหลายรอบแล้วครับ
อ่า พวกท่อดังจับได้เลยพวกรถท่อดัง
อ
ไม่สวมหมวก
นะ
ืม
นิรภัยอย่างนี้
ไม่สวมหมวกชัดเจน
อ๋อเล่นแบบนี้ไม่จำเป็นทีหลังก็ไม่จำเป็นต้องตั้งด่านหรอกพี่เอาแบบนี้ง่ายกว่า เชื่อผม
ตั้งด่านมันสามารถเรียกตรวจได้นะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เรียกตรวจถ้าผมหนีออกไปอย่างนี้ทำไงเนี่ย
ไปคือความผิดซึ่งหน้า หนีก็ตามก็ได้ไม่ตามก็ได้แล้วแต่วิจารณญาณของตำรวจนะครับ
โอ้แล้วแต่พี่จารณญาณโอเคครับพี่อ่ะถ้าพี่มั่นใจผมก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
ตำรวจไม่ได้มีหน้าที่เดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าจับเราอยู่เอาทำไมคนนั้นไม่จับนั่นก็ไปจับไม่ได้อย่างนั้น ไม่ใช่มีอยู่สิบมือนะครับ
เอาเถอะพี่มันถ้าพี่มั่นใจว่าพี่ทำถูกพี่ก็ทำครับ
ครับครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปประจานตัวเองก็เชิญ
ครับแล้วแต่พี่ผมผมบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ผิดนี่ผมบอกว่าผมผิด
ครับ
ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกผมไม่มีผมไม่ได้พกใบอนุญาตขับขี่แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีหน้ามีดแต่ไม่ได้พก เท่านั้นเองครับจะจับผมผมไม่ได้ว่า
ก็หาคนที่
แต่ถ้าพี่ทำถูกต้องพี่โอเคผมก็ถ้าผมทำผิดผมก็ยอมรับ ผมพูดถูกไหม ชัดชานชัดเจนครับผมชัดเจน นะเสียค่าปรับผมไม่มีปัญหา ผมบอกเลยเสียค่าปรับเฉยๆผมไม่มีปัญหา ถ้าบอกว่า
เรามีใบอนุญาตขับรถไหมครับ
ผมมีครับแต่ผมไม่ได้เอามาผมบอกแล้ว ใบอนุญาตขับขี่ผมมีครับแต่ผมไม่ได้เอามา
เป็นรูปถ่ายนะคะรูปถ่าย
รูปถ่ายไม่ได้
ก็ ก็อาจจะอนุโลมให้ถ้ามีนะ
แต่
อนุโลมให้เออถือว่ามันมีอยู่แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าคนไม่มีใบอนุญาตขับรถเลย
ขอดูก่อน เคย
นะ ก็มี
ครับถ้า พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยศสุขเจ้าแจ้งแจ้งว่าถ้าจะมีการจับในพรบเนี่ยครับ ต้องตั้งด่านแต่ถ้าอย่างนั้นผมก็ว่าไอ้คำพูดของ
งั้นก็จับใครไม่ได้เลยจากตั้งด่านนะ
ผบตรก็ไม่มีความหมายหรอกครับผมพูดไปเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้โหมันไม่ใช่อย่างนั้น
เราไปตีความผิดแล้วตีความเข้าข้างตัวเองแล้ว
ว่าเขาพูดไปทั่วเขาเข้าข้างตัวเอง
มันไม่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 ได้ตีความเข้าข้างตัวเอง
โอเคเอาพูดไปพูดไป
ผมผิด
พี่ต้องพูดแล้ว
ผมไม่ได้บอกผมไม่ผิด แต่ถ้าพี่ผิดพี่รับผิดชอบยังไงผมถามหน่อย
ครับครับผมรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
แน่ใจนะพี่รับผิดชอบ
ครับผมครับครับ
พี่ชื่ออะไรเอาผมถามพี่ผมถาม
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ผมถามชื่อพี่ครับ
ดูแล้วครับดูดู
เอาผมถามพี่ชื่ออะไรครับ
ดูเลยครับดูนี่ดู
อาจิรศักดิ์ผมถามชื่อพี่ผมอยากได้ยินจากปากพี่
เนี่ยนะดูเลยครับ
อย่า พูดไปเลยโก้พอแล้ว
อืม
ผิดก็ผิดตามไปก็มีให้เห็นอยู่
นี่ หาเรื่องทำไม
เขาเรียกว่าถามไปหาเรื่องไป
หาเรื่อง
โอ
ผิดก็จ้บไป ถ้าอยากนั่นเจ้าหน้าที่ก็ว่ามาเจ้าหน้าที่ผิดตรงไหนก็ว่ามา
อืม เออ
ไอ้นี่ลามไปทั่วมันไม่ถูกหรอก
อืม
อ๋อ
เอาชื่ออะไรครับ
แต่ผมผิดพี่ก็จับผมตามนี้ผม
ใช่ก็ตามนี่ไง
ผม
ที่เห็นซึ่งหน้านี่แหละ เราไม่เคยกลั่นแกล้งใครอยู่แล้วก็ตามสภาพ
เอาเถอะพี่ผมผิดผมยอมรับแต่ถ้าพี่ผิดแต่พี่ยอมรับไหมเท่านั้นแหละ
เออ ครับครับ ยอมรับครับ
ยอมรับหมดแหละ
ไม่มีสำเนาคู่มือนะ ขอชื่อเลยครับชื่อสกุลนะครับ คุณหนูมีใบขับขี่ไหมที่จะให้หนูขับไปได้
ก่อนนะ
ที่อยู่ครับ
ที่อยู่
หมู่อะไรครับ
มือหนึ่งครับ
มีไหม
หาไม่เจอ
ถ้ามีเราก็สั่งไปใช่ไหมครับนะข้างหลังก็ได้
อันนี้จะยึดรถไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ถ้าหนูมีใบขับขี่ก็จะ
น่าจะไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีใครถ่ายรูปบัตรใบขับขี่ไว้แล้วครับ
ให้ขับได้ ถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีก็ต้องหาคนที่เก็บไม่ได้ยึดเขาเรียกว่า
ต้องยึดใช่ไหมฮะ อ๋อ
เรียกเก็บ
เรียกเก็บด้วยโอ้
ไม่ใช่คือว่า คือระงับการใช้รถไว้ชั่วคราว
แต่ผมไม่อนุญาตให้พี่เอาไปนะ
ก็ระงับการ
ครับแต่ผมบอกตรงนี้นะครับผมไม่อนุญาตให้พี่เอาไปนะแต่พี่มั่นใจพี่จะเอาไปแล้วแต่พี่นะ
ใช้รถไว้ชั่วคราว อ่าแต่เราใช่ใช่ที่ไม่เอาไปก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถใช้รถได้
ผมไม่มีปัญหาพี่
ระงับการใช้รถ
ครับนะครับ
แต่ผมต้องการให้แฟนผมเข้าเวรให้ทันเท่านั้นเอง
ก็หาเพื่อนที่มารับไปในการแก้ปัญหา
ใบขับขี่ผมมีตอนนี้ผมมีผมกลับไปเอาที่ห้องก็ได้ฮะผมมีอยู่เรื่องมีอ่ะ
แต่เราไม่เขาเรียกว่าเราไม่สามารถแสดงใบอนุญาตขับรถในขณะที่เจ้าพนักงานเรียก
ครับณณขณะใช่เข้าใจว่าถ้าตอนนี้ต่อให้มีได้ผมไม่มีผมผิด
พอเรามีก็ไม่บอกเมื่อกี้เรามี
ถูก ถ้าไม่มีถ้าพี่จับบัตรประชาชนผมผมไม่พกบัตรประชาชนพี่ก็จับผมได้ผมอันนี้เข้าใจในกรณีจับนี่ง่ายกว่า
แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ย จะไปชนทำไมก็ไปชนทำไม
ไม่ในกรณีแบบนี้ผมผมอธิบายพี่ฟัง
คือ ไปเรื่อยเปื่อย
มันไม่เกี่ยวหรอกพี่
พูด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 พอพอแล้ว ไปสั่งไปจบข่าวมันผิดก็คือผิดแหละพี่
ไปหนูไป ไปไปเข้าไปไปหนูมีอยู่ไป
พูดกันไป
ไปชนะไปหลังนะ
พี่มั่นใจพี่ทำถูกผมก็มั่นใจว่า
เอาละเอาละเอาละถูกก็ผิดตามที่เห็นนี่แหละเขาก็จับตามหน้าที่
เอาละ อ่ะ
ถ้าเองยอมรับผิดนี่ขออนุโลมหน่อย
ไม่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 พี่จับผมได้เลยผมบอกแล้วว่าเรื่องเสียเงินผมไม่มีปัญหาผมผิดผมคือยอมรับ
เองพูดจา
พูด
เอง
ไปทั่ว
โอ้เอาเถอะพี่เอาเถอะถ้าพี่ไม่เถียงผมก็ไม่เถียงละ ไปขับรถ
เขาบอกผมมีใบขับขี่อยู่